วิธีเข้าเป็นนายหน้าใน Partner Affiliate ใน Facebook
เลื่อนขึ้นมานะครับ ตรงคำว่าการเป็น พาร์ทเนอร์ Affiliate นะครับ มาสร้างรายได้ด้วย Affiliate ของ Shopee นะครับ
ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์การเป็น Partner Affiliate นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับวิธีเข้าเป็นนายหน้าใน Partner Affiliate ใน Facebook นะครับ
มาที่หน้า Facebook ของเรานะครับ ก็จะมาเจอแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ กดเข้าไปในแดชบอร์ดมืออาชีพเลยนะครับ จากนั้นนะคะเลื่อนขึ้นมานะครับ ตรงคำว่าการเป็น พาร์ทเนอร์ Affiliate นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นพาร์ทเนอร์ในช่องของ Shopee นะครับ เข้าไปตรงเริ่มต้นที่ Shopee เลยนะได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็มาช่องนี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นคุณสามารถสร้างรายได้ด้วย Affiliate ของ Shopee นะครับ ก็กดเข้าไปดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ผมผูกไว้กับ Shopee แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับในโทรศัพท์นะครับ ก็ผูกกับแอป Shopee ไว้เรียบร้อยก็กดอนุญาตไปเลยนะฮะ รอสักครู่นะครับอ่าเสร็จแล้วขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณพร้อมที่จะสร้างรายได้ด้วย Shopee แล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีเข้าสมมุติว่าผมมีคลิปขายสินค้าไว้อยู่แล้วนะฮะ ผมก็จะไปเข้าไปตรงคลิปที่เราทำไว้นะครับนะครับ
อยากเพิ่มบรรยากาศให้ห้องดูอบอุ่นต้องนี่เลยโคมไฟตั้งพื้นแอลอี
ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็ไม่ยากนะครับเวลากดถัดไปนะครับ
ดี
จากนั้นก็ไปใส่แฮชแท็กอะไรก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับไฟเรานะฮะ มากดตรงที่คำว่าการสร้างรายได้นะครับ จากนั้นก็มาเลือกตรงที่สินค้านะครับ โคมไฟตั้งพื้น แอล อี ดี นะครับ นี่เป็นสินค้าที่เราจะปักลงในตะกร้านะฮะ เพิ่มไปยังแบบร่างล่าสุดได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ กลับไปอีกเป็นไฟตั้งพื้น แอล อี ดี นะครับ จากนั้นเราก็แชร์เลยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ สินค้าเรานะครับก็จะอยู่ตรงใต้โพสต์นะครับ อยู่ตรงที่ข้อความเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสินค้าอยู่ตรงไหนนะฮะ
นี่ครับ เจอแล้วครับสำหรับท่านที่จะซื้อนะครับ หรือคนที่จะมาซื้อสินค้าเรานะครับ ก็มากดตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะลิงก์ตรงไปที่ Shopee เลยนะครับ ถ้ามีผู้สั่งซื้อเราก็รอรับข้อความจาก Shopee ได้เลยนะครับ Shopee จะส่งรายได้จากการที่เราเป็นนายหน้านะครับ เดือนหนึ่งสองรอบนะครับ จาก ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้รับค่าคอมจาก Shopee นะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ